ในงานช่วยสดสีแสง น้องเออสีแสง ก็ไม่น้องจริงไม่น้องคือติ เราห้ามดังดวงแค่เพลงเรือเนจริงก็ไม่ จริงแล้วแน่ลูกหลานได้แลลงกันมานาน ทาเนื้อมานาน ทาเนื้อนานาน
ศิลปินพื้นบ้าน มรดกทางภูมิปัญญาหลากหลาย วัดคลองแหได้เห็นถึงความสำคัญของงานมหาสงกรานต์ย้อนตำนานคลองแหเป็นอย่างยิ่ง
กระผมรู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มาเป็นประธานในพิธี เปิดงานมหาสงกรานต์ย้อนตำนานคลองแห ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ในวันนี้ ซึ่ง องค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลา โดย ผู้บริหารและท่านสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาเองก็ได้เล็งเห็น ความสำคัญ ของ วัฒนธรรม ใน งานมหาสงกรานต์ ซึ่ง วันสงกรานต์นั้น มีความหมาย คู่กับสังคมไทยมายาวนาน ซึ่งก่อนที่จะมีการเปลี่ยนวันขึ้นปีใหม่เป็นหนึ่งมกราคมนั้น เราถือว่าวันสงกรานต์วันที่สิบสามเมษายนนั้นเป็นวันขึ้นปีใหม่ของ ไทยเรามา อย่างยาวนาน แต่เมื่อกาลเวลาเปลี่ยนไป ให้เข้ากับความเปลี่ยนแปลงของโลก ที่เราต้องอยู่ภายใต้สังคมโลก มีการไปมาหาสู่กับต่างประเทศมากขึ้นเราก็รับเอาวันที่หนึ่งมกราคมมาเป็นวันปีใหม่เพื่อให้สอดคล้องกับปฏิทินที่ใช้เป็นหลักสากลอยู่ แต่ว่าความเป็นวันสงกรานต์ของไทยนั้น เราก็ยังยึดถือ สืบเนื่องต่อเนื่องกันมา เป็นวันที่พวกเราจะได้ถือโอกาสไปรดน้ำขอพร ผู้หลักผู้ใหญ่ผู้สูงอายุในชุมชนในหมู่บ้าน เพื่อความเป็นสิริมงคล และ เพื่อความรักความสามัคคี ในครอบครัวซึ่งเราปฏิบัติสืบทอดกันมาอย่างช้านาน จนกระทั่ง มาเป็นการจัดมหาสงกรานต์ใน ชุมชนซึ่งเราเรียกกันว่า ย้อนตำนานคลองแห นั่นก็คืองานมหาสงกรานต์ย้อนตำนานคลองแห ซึ่งต้องถือโอกาสนี้ชื่นชม ท่าน พระครู วาปีธรรมอุดม ท่านเจ้าอาวาส วัดคลองแห ซึ่งท่านพระครูเองก็เป็นคนที่ได้สนับสนุนรักษาอนุรักษ์ประเพณี ดีงามเหล่านี้ พวกผมในฐานะองค์การบริหารส่วนจังหวัด มีอะไรที่จะมาร่วมกันพัฒนาคลองแหได้ก็ถือว่าเป็นหน้าที่ที่ต้องมาดำเนินการมาสนับสนุนไม่ว่าจะพัฒนาตลาดน้ำการจัดภูมิทัศน์ริมฝั่ง แม่น้ำคลองแห น้ำสายนี้กำลังที่จะได้รับการพัฒนา ไม่ให้น้ำเสียจากที่ต่างๆไหลลงคลองแหอีกต่อไป เราจะทำคลองแห น้ำในคลองแหให้ใสสะอาด เป็นแหล่งท่องเที่ยว ที่เชิดหน้าชูตาของจังหวัดสงขลาต่อไปในอนาคตอันใกล้นี้
นี้นะครับ ครับขอเสียงตบมือดังๆนะครับ งานย้อนตำนานคลองแหมหาสงกรานต์เกิดขึ้นแล้วณบัดนี้นะครับซึ่งเสียงของบอกให้เรารู้